มาครับผมวันนี้อยู่กับวัยรุ่นนอนน้อยนะครับผมเราอยู่กันในช่องกูว่าแล้วมึงต้องขับนะครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูบรรยากาศร้านผมนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเซลล์เขาอยู่กันยังไงเขาทำงานกันยังไงนะพนักงานร้านผมอยู่กันยังไงทำงานกันยังไงนะเดี๋ยวผมพาไปดูครับผมว่าเซลล์เขาแต่ละวันเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะนอกจากคุยกับลูกค้าขายรถนะครับผมไปกันเลย นี่ก็ลูกตอนนี้มีลูกค้านะครับมานั่งรถมาจากไหนไม่รู้นะมาดูรถที่ร้านเรานะกำลังคุยกับเซลล์ไอซ์อยู่ครับ ขอคำคมเกี่ยวกับการขายรถ คำคมแบบประโยคนึงหน่อย
คำคมเกี่ยวกับการขายรถเหรอ โอ้โหเราไม่ให้คิดเลย คำคมเกี่ยวกับการขายรถเหรอ อืม คิดถึงรถมือสองคิดถึงอัมโฮมคาร์ค่ะ
นี่เป็นไงเนี่ยคือเซลเฟนนะเซลสุดสวยของร้านเรานะครับผม ดูดิ ใส่หมวกด้วยเดี๋ยวไปดูคนอื่นต่อนะ ขอคำคมเกี่ยวกับการขายรถหน่อยประโยคนึงครับ
ไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขายรถเหรอ
อ๋อไม่ได้ขายยาครับ
สักประโยคนึง
อะไรนะ
คำคมเกี่ยวกับการขายรถ
โอ้โหคำคมเกี่ยวกับขายรถเหรอ
ประโยควลีเด็ดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
เอาวลีเด็ดเลยใช่ไหม
ใช่
รู้นึกไม่ออก มึงก็ไม่มีช้อยไม่บอกเขาเลยเนาะ
เออเวลาออกรถอะ อย่าออกตอนกลางคืน มันมีดาว แต่ถ้าออกตอนกลางวัน
อุ้ย
ขอคำคมเกี่ยวกับไอทีหน่อยแล้ว
อุ้ย ไอ้คำคนเลยวะยิง
คำคมวลีเด็ด ประโยคเด็ด
ประโยคเด็ดอะไรยิงแอดแทบตายสุดท้ายได้สี่ข้อความ
เกี่ยวกับไอที
ไม่รู้ กูตกใจอีเวน
คุณไม้ครับ ข้อดีของรถมือสองคืออะไรเหรอครับ
ก็ถูกกว่าป้ายแดงไง
ทำไมดูออกว่าตัวจริง
แค่นี้ใช่ไหม
เออ แล้วเอาอะไรอีกอะ ก็ถูกกว่าป้ายแดงไง
โอเค
เออก็มันถูกกว่าป้ายแดงอะ
มันถูกกับป้ายแดงนะโอเคครับผม
ก็ตรงๆไงครับ